สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับมีดีรีวิว
มีดีรีวิวบ้าน
บ้าน วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาชมผลงานการสร้างบ้านของบริษัทมีดีรับสร้างบ้านจำกัดนะคะ ตั้งอยู่ที่วิภาวดี 43 นะคะ เขตดอนเมืองค่ะ บ้านนี้นะคะเป็นสไตล์แบบไหนคะน้องอ้อม
เป็นสไตล์มินิมอลโมจินะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ บ้านหลังนี้ถูกดีไซน์มาเป็นความต้องการของลูกค้า แล้วซึ่งดูข้างหลังนี้นะคะ จะมีขนาดกระทัดรัดมากน่ารักมากนะคะ แต่ภายในข้างในนะคะ ฟังก์ชันนี่ครบครันมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าภายในบ้านจะสวยและน่ารักแค่ไหน และฟังก์ชันจะจัดเต็มมากแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะมาในส่วนของห้องแรกนะคะ จะเป็นโซนนี้ทั้งหมดจะเป็นในส่วนของรับแขกนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการดีไซน์นะคะ จะทำให้แบบกระจกเป็นเฟรมใหญ่นะคะ เป็นหน้าต่างเฟรมใหญ่ ซึ่งทำให้บ้านหลังนี้ดูโปร่งและโล่งสบาย take view ได้ข้างนอกได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่วนของข้างบนนะคะ จะเป็น double volume นะคะ เราจะดีไซน์ให้เป็น double volume เพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทแล้วมีความโล่ง
มีความโล่งโปร่งสบายนะคะ สังเกตทางด้านบนนะคะว่าจะมีสเต็ปถึง 2 ชั้นด้วยกันนะคะ
ค่ะ แล้วในส่วนของโคมไฟนะคะ ตรง double volume ลูกค้านะคะ ก็จะใส่เป็นโคมไฟแขวนนะคะ น่ารักน่ารักโมจินะคะ
ถัดจากห้องรับแขกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ
ห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่นนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะดีไซน์ก็จะเห็นได้ว่ามีหน้าต่างบานสไลด์เฟรมใหญ่มาก ซึ่งเป็นการดีไซน์ที่ลูกค้าต้องการที่จะให้รับลมนะคะ รับลมหรือว่า take view อะไรประมาณนี้ค่ะ เวลาทำงานก็จะรู้สึกผ่อนคลาย relax อะไรประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของพื้นนะคะ พื้นของบ้านนะคะ พื้นก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ขนาด 60 คูณ 60 แล้วก็จบงานด้วยงานบัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของการวางจุดปลั๊กไฟหรือว่าตำแหน่งทีวีตำแหน่งปลั๊กนะคะ เราก็จะจัดวางให้อย่างลงตัวเลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวเราก็จะดีไซน์
อันนี้เป็นงานของแถมของเราเลยใช่ไหมคะน้องอ้อม
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นส่วน
เราแถมที่ระยะไม่เกิน4 เมตรแล้วก็ความสวยของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยคือลูกค้าสามารถเลือกและออกแบบได้เองเลยเนาะว่าต้องการแบบไหนนะคะต้องการบานซิงค์อยู่ตรงไหนต้องการเตาแก๊สอยู่ตรงไหนนะคะส่วนของห้องครัวเนี่ยเคาน์เตอร์เนี่ยเราแถมให้แต่ว่าพวกบานซิงค์เตาแก๊ส นะคะแล้วก็ซิงค์ล้างจาน hood เนี่ยลูกค้าก็สามารถซื้อมาให้เราติดตั้งได้นะคะ
ค่ะจะเห็นได้ว่าการดีไซน์ของห้องครัวนะคะ จะเป็นในส่วนของคุมโทนมากเลยนะคะการเลือกสีกระเบื้องเอยหรือว่าตัวเคาน์เตอร์เอยจะมีการคุมโทนซึ่งเรายึดในสไตล์บ้าน ญี่ปุ่นนะคะก็จะเล่นโทนขาว เราก็จะปูกระเบื้องในส่วนของตัวผนังโดยรอบเลยค่ะ ในส่วนของวางจุดตำแหน่งปลั๊กไฟนะคะอันนี้เราก็จะวางให้ ค้า ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานมากเลยนะคะ
อันนั้นตรงส่วนนี้ล่ะคะน้องอ้อมที่เห็นเป็นก๊อกตรงนี้ค่ะ
ก็ อันนี้ก็ ลูกค้านะคะก็จะ บอกว่าต้องการที่จะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้เราก็จะวางจุดก๊อกน้ำหรือว่าจุดน้ำทิ้งให้เลยค่ะ
เพื่อความสะดวกกับลูกค้าได้เลยแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นท่อน้ำทิ้งเนาะที่ปล่อยออกจากเครื่องซักผ้าคือเราสามารถออกแบบให้เพื่อรองรับกับความสะดวกและก็การใช้งานของลูกค้าเลยค่ะซึ่งจุดนี้เราจะคำนึงถึงมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงข้ามกับ ฝั่งห้องครัว พอถัดออกไปตรงนี้นะคะก็จะเป็นสามารถห้องรับประทานอาหารใช่ไหมคะน้องอ้อมคือจัดโต๊ะตรงบริเวณกว้างๆเนี่ยค่ะเราสามารถทำเป็น
ใช่ค่ะ
โต๊ะทานอาหารเนาะนั่งทานอาหารตรงนี้ได้เลยก็คือสะดวกตรงนั้นเป็นห้องครัวถัดมาก็มาเสิร์ฟตรงด้านนี้ได้เลยห้องรับประทานอาหารแล้วก็จะมีจุดถ่ายเทอากาศคือตรงนี้เลยจ้า
ก็จะมีการจัดส่วนหลังบ้านนะคะ
ค่ะ
ในส่วน
นั่งทานอาหารไปมอง่วิวไป
ใช เพลิดเพลินมากอะไรเงี้ยในส่วนของห้องครัวนะคะก็จะเป็นสไตล์ครัวฝรั่งนะคะในส่วนของด้านหลังเราก็สามารถต่อเติมเป็นห้องครัวไทยหรือว่า ซักล้างอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ แต่บ้านหลังนี้เราจะดีไซน์เป็นครัวฝรั่งนะคะ ถัดมานะคะในจะมองเห็นว่าในส่วนของ ห้องรับประทานอาหารเนี่ยก็จะอยู่ติดกับ ห้องนอนนะคะ
ห้องนอนชั้นล่าง
นี่ จะมีห้องนอนชั้นล่างแต่ก่อนอื่นเลยเราดูห้องนี้ก่อนเนาะพี่ขวัญเนาะอันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะเป็นห้องน้ำภายนอก
ห้องน้ำชั้นล่าง
ใช่ ก็จะมี
ก็คือไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะเป็นในแบบของความกระทัดรัดนะคะก็มีชุดสุขภัณฑ์ครบครันก็คือมีชักโครกนะคะมีสายชำระ ลูกค้าก็จะเพิ่มตรงจุดนี้ค่ะเป็นเครื่องดูดฝุ่นไม่ได้ขอโทษค่ะ
เป็นเครื่อง
พัดลม
ดูดอากาศพัดลมระบายอากาศ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าในห้องน้ำนะคะเราจะปูกระเบื้องจากพื้นจะหลดฝ้าไปเลยค่ะ ในส่วนของ ห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะเป็น ห้องนอน เล็กเนาะห้องนอนข้างล่าง น่ารักน่ารักมองเทควิวด้านหน้าได้ด้านข้างได้ ซึ่ง ในห้องนอนนะคะก็จะมีในส่วนของห้องน้ำในตัว
ก็คือที่สำคัญบ้านหลังเนี้ยทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำใช่ไหมคะน้องอ้อม
ใช่คือเก๋มากคือโอ้โหครบครันมากเลยค่ะ
ก็คือนอนห้องไหนสามารถใช้ห้องน้ำในห้องนั้นได้เลยสะดวก่สบายมากๆเลยค่ะ
ใช ค่ะในส่วนของห้องน้ำนี่ก็จะเห็นไหมเราก็จะวางโซนเปียกโซนแห้งให้แล้วก็ สุขภัณฑ์ครบครันเลยก็คือ
ค่ะห้องน้ำในห้องนอนเนี่ยนะคะจะมีจุดที่ต่างจากห้องโถงเมื่อกี้ห้องน้ำของห้องโถงเมื่อกี้ก็คือจะมีเพิ่มในส่วนของฝักบัวเข้ามาก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะก็คือในโซนเปียกเนี่ยเราจะ ระดับพื้นเราจะ drop ลงประมาณ5 เซนนะคะตรงนี้ค่ะคือเพื่อให้เห็นความแตกต่างแล้วก็ให้น้ำไม่กระเด็นออกไปที่พื้นนะคะ
ใช่
แล้วก็สุขภัณฑ์ก็เหมือนเดิมค่ะด้วย American Standard นะคะมีทั้งราวแขวนผ้านะคะที่ ไว้กระดาษชำระชักโครกสายชำระอ่างล้างหน้ากระจกนะคะที่วางสบู่อันนี้ก็มีแล้วก็ทิ้งจุดติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ลูกค้านะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้เราไม่ได้ใส่ฝาครอบไว้ให้เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาจะมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีฝาครอบเก็บให้เรียบร้อยนะคะเหมือนกันค่ะระดับกระเบื้องนะคะตั้งแต่พื้นจะหลดฝ้าแล้วก็ห้องน้ำนะห้องน้ำประตูห้องน้ำนะคะเป็น UPVC เหมือนกันค่ะก็ป้องกันน้ำนะคะป้องกันปลวกแต่ว่าสังเกตว่าห้องประตูห้องน้ำเนี่ยจะมีเพิ่มตรงบานเกล็ดนะคะเพื่อระบายอากาศให้ถ่ายเท่ไม่เหม็นอับไม่อับไม่ร้อนอย่างนี้นะคะ
ใช ค่ะ แล้วในส่วนของกระเบื้องห้องน้ำนี่เราดีไซน์ยังไงคะพี่ขวัญ
ก็คือลูกค้าเนี่ยค่ะ เราจะคุมราคานะคะว่ากระเบื้องเนี่ยเราจะให้ลูกค้าอยู่ที่ตารางเมตรเท่าไหร่ส่วนในการเลือกลายหรือแบบในการตกแต่งว่าจะใช้ผนังอะไรเป็นลายไหนหรือว่าพื้นลายไหนเนี่ยลูกค้าก็สามารถไปเลือกได้เองแล้วก็สามารถให้ทางโฮมโปรนะคะบุญถาวรออกแบบให้ลูกค้าได้เลยค่ะ
โอ้โหถือว่าจะหนักจะเต็มมากเลยนะคะ
ใช
ในส่วนของปลั๊กตำแหน่งปลั๊กไฟหรือว่าสวิตช์ไฟในห้องนอนนี้คือเราวางให้2จุดนะคะก็จะเห็นว่ามีจุด
่
ปลั๊กไฟ2จุดซึ่งจุดแรกนี่ก็คือไว้สำหรับหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้งานชาร์จแบตว่าไปหรือว่า โคมไฟใช่ไหมคะพี่ขวัญ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงจุดนี้ก็อาจจะเป็นต่อพัดลมหรือว่าเอามีโต๊ะตั้งทีวี
ใช่หรือว่า ใช่
ประมาณนี้ค่ะ
สะดวกสบาย มาถึงในส่วนของตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะ
บันไดที่เราจะขึ้นไปใน่
ใช
ชั้น2นะคะตรงเนี้ยลูกค้าเนี่ยสังเกตว่าที่เราเดินเข้ามาจากห้องโถงเมื่อกี้มันจะมีผนังกำแพงกั้นแต่ว่าไม่สุดเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเราขึ้นไปชั้น2จะมองเห็นชั้นล่างได้เพราะว่าโดย่ปกติแล้วเนี่ยไอฉากกั้นตรงเนี้ยถ้าบางบ้านเนี่ยเขาจะเอาไปให้สุดเนาะน้องออมเนาะเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เห็นด้านหลังว่ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอบ้านหลังเนี้ยเขาสไตล์แบบว่าโปร่งโล่งสบายก็จะทำกั้นมาหน่อยนึง
ใช เราก็จะคุมคอนเซ็ปต์
แล้วก็ราวบันไดลูกค้าก็จะไม่เอาที่เป็นแบบ เหล็กกล่อง เลื้อยเข้าไปตามผนังเพราะว่ามันจะทำให้ขวางเนาะเขาก็เลยแบบดีไซน์ให้ติดกับผนังไปเลย
ในส่วนของตัวบันไดนะคะตัวบันไดก็จะเป็น บันไดไม้ประสานยางพารานะคะเป็นไม้จอยนะคะซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะทำสีธรรมชาติหรือว่าทำสีตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ
แล้วก็ตรงขอบบันไดก็จะเลื้อยเก็บงานนะคะขอบด้วยบัวพื้น PVC นะคะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่า เราจับนี่จะถูกดีไซน์มาคือจับด้านข้างเนาะ
เพื่อให้ประหยัดพื้นที่ตรงที่เหล็กอ่ะมันจะวาง
ใช่ พอเวลาขึ้นนะคะมันก็จะแบบสะดวกมากใช่ปเราขึ้นไปชมชั้น 2
สบาย เก๋ๆ เห็นไหมคะพอเราขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะจะมีความเก๋ตรงนี้คือสามารถมองเห็นด้านล่างนะคะแล้วมันสบายเพราะว่าปกติอะอย่างที่ขวัญแจ้งไปตอนแรกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย บางบ้านเขาจะก่อตรงเนี้ยไปจนสุดแล้วมันทำให้ดูอึดอัดอะค่ะแต่บ้านหลังเนี้ยจะดูเก๋โล่งเพราะว่าเขาจะเอาแค่นี้เพื่อให้มองเห็นในส่วนนี้แล้วก็ลมโกกเข้ามาได้จากทางหน้าต่างทางนู้นแล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะก็สามารถแบบจะติดเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้ลายสวยๆหรือว่าจะเอารูปเล็กๆเก๋ๆมาติดตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็
ก็จะมี การเหมือนแบบว่าทำให้ห้องดูใหญ่ขึ้น
ใช่
ดูกว้างขึ้น
กว้างแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีด้วย
ใช่ทำให้ไม่อึดอัดนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ด้านบนนะคะ เป็นในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เราไล่มาตั้งแต่ชั้นแรกนะคะ ก็จะมีห้องรับแขกใช่ไหมคะ ห้องทำงาน แล้วก็ห้องครัว รับประทานอาหาร
ห้องเก็บของห้องนอนล่าง
เก็บของ ห้องนอนล่าง ซึ่งยังไม่พอนะคะ เรามีฟังก์ชันข้างบนอีก มีอะไรบ้างคะพี่ขวัญ
นี่เลยค่ะห้องนอนทั้งหมดนะคะ3ห้องเลยค่ะ3ห้องแล้วก็มีห้องน้ำห้องโถงตรงกลางนี้ห้องน้ำรวมนะคะแต่ว่าในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำอีกทีหนึ่งนะคะเราก็จะมีตรงนี้ค่ะจะมีจุด service เป็นตู้ service ไฟนะคะเวลาไฟดับหรือ ไฟให้แสงสว่างหรือว่าจุดไหนที่มันแบบเกิดทริปนะคะการตัดไฟขึ้นมาเราก็สามารถมา service ตรงนี้ได้โดยที่ทางเราเนี่ยก็ช่างไฟของเราก็จะติดนะคะติดตัวว่าชี้แจงให้หมดเลยว่าตรงไหนเป็น main การไฟดูดนะคะน้ำอุ่นแอร์หรือแสงไฟปลั๊กไฟให้แสงสว่างสามารถมา service ได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ เรามาชมห้องนอนแรกกันเลยค่ะน้องอ้อม
ค่ะ เปิดมานี่เราก็จะเห็นได้ว่า
โอ้
เจอในส่วนของประตูก่อนเลยนะคะ ประตูก็จะเป็นประตูใช่
HDF
เป็นบาน HDF นะคะ ซึ่งสามารถทำสีได้ตามที่ลูกค้าต้องการ รวมไปทั้งวงกบด้วย ซึ่ง
ค่ะ
ประตูนี่สบายหายห่วงไม่มีเรื่องของปลวกแน่นอนนะคะ
ห้องนี้พี่มีความรู้สึกแบบเหมือนเราได้มาอยู่แบบห้องนอนใต้บันได
ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ค่ะมันจะมีความเอียงเก๋ๆคือเราเอาเตียงนอนเนี้ยมาอยู่ตรงโซนเนี้ยแบบมีความรู้สึกเหมือนเราอยู่ใต้บันได
ใช่ เราสามารถบิวเป็นห้องนอนเก๋ๆของวัยรุ่นได้เลยนะคะ
เนี่ยดูลูกค้าเลือกไหมคะน่ารักเข้ากับสไตล์มินิมอลพอดีเหมือนญี่ปุ่น
น่ารักมาก นี
น่ารักน่ารักตรงนี้
่ ใช่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าอ้าวชั้นบนแตกต่างกับชั้นล่างยังไง ซึ่ง อันดับแรกเลยนะคะ แตกต่างตรงที่พื้นค่ะ พื้นก็จะเห็นเป็นว่าเป็นพื้นอะไรคะพี่วัน
พื้นตรงนี้นะคะเป็นพื้นลามิเนตนะคะ ปกติเนี่ยพื้นลามิเนตชั้น2เราจะให้ลูกค้าอยู่ที่8 มิลแต่บ้านหลังนี้ค่ะลูกค้าขอเพิ่มสเปคเป็น12 มิลเราก็จัดให้เลยค่ะ
เรา ใช่ แล้วก็
ลายก็สวยงาม
มีให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะคะ จะลายไม้สักไม้อะไรคือมีจัดเต็มมาก คือหลากหลายมาก
20-30 กว่าลายคือลูกค้าเลือกกันอย่างเพลิดเพลินเลยค่ะแล้วก็จบงานด้วยบัวนะคะบัวพื้นสวย่งามเหมือนกันบัวพื้นก็มีหลายสีหลายแบบก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาลายที่มันคล้ายคลึงกับลามิเนตของตัวเองหรือลายที่ตัดไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่าในส่วนนี้ลูกค้าสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ
ใช่ ใช ค่ะ ซึ่งผิวสัมผัสเนาะพี่ขวัญเราจะเห็นได้ว่ามันแตกต่างจากพื้นกระเบื้องมากเลยใช่ปะ
ใช่มัน ถ้าเกิดเนี้ยมันเรื่องความปลอดภัยมันจะมีคะมันจะไม่ลื่นง่ายถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุหน่อยเงี้ยเขาก็จะไม่เย็นเท้าแล้วก็ไม่ต้องสามารถใส่ slipper ได้ก็คือเดินได้ธรรมดาได้เลย
ใช่ คือสบายเท้ามากเวลาผิวสัมผัสในส่วนของอันนี้เป็นห้องนอนห้องแรกของชั้น2นะคะ
ค่ะ
ต่อไป
ไปดูห้องนอนที่2กันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะในส่วนของห้องนอนที่2นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า เหมือน ห้องจะเล็กลงใช่ไหมคะใช่ห้องก็จะเล็กลงกระทัดรัดสำหรับ ครอบครัวเล็กๆที่มี
อยู่
ลูกใช่
ค่ะพ่อแม่ลูกไม่เยอะหรืออาจจะมีญาติมาเที่ยวก็เป็นสามารถเป็นห้องนอนของห้องของแขกได้อะค่ะหรือว่าเป็นของลูกเราได้ นะคะ
ใช่
ก็
คือ
ขนาดประมาณเดียวกับห้องนอนชั้นล่างเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มี ที่ถ่ายเทอากาศอยู่2จุดนะคะคือเราวางให้เพื่ออากาศถ่ายเทมานะคะ นี่ถ้าเกิดเรามองไปข้างล่างก็จะสวยมากค่ะทั้งสองด้าน
ซึ่งในส่วนของหน้าต่างนะคะหน้าต่างก็จะเป็นอลูอบขาว แต่เราก็จะมีทำร่องอะไร
ทั้งหลัง กันน้ำให้ระบายน้ำอะค่ะเวลาฝนตกเงี้ยค่ะมามันก็จะระบายน้ำออกไปได้ทัน
ใช่กันน้ำเข้า แล้วก็จะมีร่องของการติดมุ้งลวดเนาะ
ค่ะรองรับค่ะรองรับการติดมุ้ง่ลวดคือเสริมช่องไว้ให้ค่ะ
ใช ใช่ค่ะก็คือแบบ
ก็เหมือนกัน จุดไฟก็คือวางให้อย่างเหมาะสมแสงสว่างเพียงพอนะคะต่อไปดูห้องถัดไปเลยค่ะ
ค่ะ ก็มาถึงห้องนอนที่3นะคะของชั้นบนห้องนี้จะเป็นห้องนอน master room นะคะเป็นห้องใหญ่ ห้องนอนห้องใหญ่แห่งนี้ก็จะมีในส่วนของระเบียง เข้ามาปุ๊บเราก็จะมี ระเบียงซึ่งสามารถออกระเบียงได้ชมวิวหน้าบ้านหรือว่าอะไรได้
เรามาดูตรงระเบียงเลยค่ะ เห็นไหมคะ สามารถมองได้ไปที่บรรยากาศด้านล่างได้เลยนะคะ
เดี๋ยวให้ตากล้องเรา take view เราก็จะมองเห็น วิว 360 องศา ในส่วนของห้องนอนนะคะก็จะเห็นได้ว่า เราจะมีหน้าต่างบานเปิดนะคะเพื่อที่เราเว้นตรงกลางไว้ ทำไมไม่ทำหน้าต่างตรงกลางซึ่งมันเป็นการดีไซน์นะคะว่าตรงนี้เป็นหัวเตียงนั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของห้องนี้ก็จะมีความกว้างที่ ถือว่าค่อนข้างลงตัวใช่
ใหญ่กว่า 2ห้องนอนเมื่อกี้
ค่ะมุมนี้ก็จะเห็นว่ามีมุม ในส่วนของด้านนี้นะคะซึ่งในส่วนของด้านนี้ก็จะมีสามารถวางในตู้เสื้อผ้า แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวค่ะซึ่งเป็นห้องน้ำใหญ่นะคะสะดวกสบายมาก
ก็เหมือนเดิมนะคะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งตรงนี้ก็จะมี top หลังอ่างอะค่ะตรงเนี้ยเอาไว้วางของอะไรได้เราก็ก่อผนังเบิ้ลขึ้นมาเพื่อให้ดูเก๋วางของได้ไม่ต้องทำชั้นวางของนะคะ
เอาล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาดูตัวบ้านทั้งหมดแล้วเนาะซึ่งบ้านหลังนี้ก็อย่างที่บอกนะคะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีความกระทัดรัดน่ารักฟังก์ชันครบซึ่งเราลูกค้าเน้นฟังก์ชันครบแล้วก็ในราคาที่
ค่ะ ไม่แพงมากเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะหลายแบบนะคะของแถมแล้วก็มีเยอะครบครันถ้าเกิดนะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่ มองบ้านอยู่ดูแบบบ้านหลายๆแบบอยู่อยากจะสร้างบ้าน
ใช่หรือว่ากลัว
ก็
ส่วนใหญ่
กลัวแบบว่าถ้าเกิดว่า ไปจ้างเขาหรือว่าเราซื้อของเองเรามีแบบเองเนี้ยอยากจะจ้างผู้รับเหมามาทำก็กลัวเขาทิ้งงานก็อยากให้มองหนึ่งในการสร้างบ้านอยากที่ลูกค้าคิดอยากจะสร้างบ้านเนี้ยนึกถึงมีดีดูนะคะว่ามีดีเนี่ยสร้างจริงไม่ทิ้งงานนะคะแล้วก็งานที่เรารีวิวมาหลายๆหลังแล้วเนี่ยก็
ไม่ตีงานค่ะ
จะสามารถเห็นงานของเราได้ว่าเราทำจริงนะสวยแบบไหนทุกหลังที่เราสร้างเนี่ยเราสร้างด้วยความใส่ใจแล้วก็ คำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
ใช่ค่ะซึ่งแบบบ้านนะคะเราสามารถดีไซน์ออกแบบ
ให้เข้ากับพื้นที่ของลูกค้าว่าไม่ว่าหน้างานของลูกค้าเนี่ยจะพื้นที่แคบแค่ไหนเราก็สามารถจัดฟังก์ชันให้ลงตัวได้
ใช่ ใช่จะอยากได้สไตล์ไหนหรือว่าอยากมีลูกเล่นอะไรในบ้านซึ่งแบบว่าเราจะแบบค่อนข้างที่จะให้ความแบบ
นะคะ ตามสไตล์ลูกค้าเลยค่ะแล้วก็
ใช่
ของเรานะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นของแถมเยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะว่าสามารถติดต่อได้ทางไหนได้บ้างเบอร์โทร Facebook นะคะ Instagram แล้วก็
เว็บไซต์
ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่
เวลาเราไป คุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยหรือ ดูสถานที่ เราก็จะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ใช่เรามาพูดในส่วนของ ของแถมโปรโมชั่นตอนนี้แล้วก็งานรับประกันดีกว่า
ก็คือของแถมตอนนี้ค่ะมีหลายอย่างมาก อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
นี
อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างลองสอบถามเข้ามาค่ะลองโทรเข้ามาว่าถ้าเกิดบอกไปทั้งหมดก็
่
จะพูดไม่ได้มากว่า
เพราะว่ามัน
มันเยอะ
ใช่
<laughs> มันเยอะจริงๆ
ใช่แต่ส่วนนี้นะคะแอบกระซิบก่อนว่ามีส่วนลด 100,000 บาทนะคะในช่วงของโปรโมชั่นปีนี้ ถ้าลูกค้าสน
ถ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย